สวัสดีครับ พี่เล้ง Masterclass Arthur นะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้าได้พูดถึงขาตั้งกล้องตัวนี้ไปเนี่ย ก็มีคนสนใจอยากให้รีวิวขาตั้งกล้องตัวนี้ครับ วันนี้เลยจะมารีวิวแบบละเอียดให้ฟังครับ ขาตั้งกล้องรุ่นนี้เป็นของ K&F Concept รุ่น SA254T2 รุ่นนี้สูงประมาณ 182-185 เซนติเมตรนะครับ ความสูงต่ำสุดอยู่ที่ 59 เซนติเมตร ถ้าเกิดกางขาให้กว้างสุดเนี่ยจะได้ต่ำถึง 48 เซนติเมตรเลย แต่ถ้าอยากได้ต่ำกว่านี้อีกก็คลายตัวล็อกตรงกลางครับ หมุนตัวฝาปิดท้ายออก ก็จะสามารถถอดแกนกลางมาประกอบกับหัวแบบนี้ได้ครับ รับรองว่าเตี้ยสมใจแน่ครับ รุ่นนี้น้ำหนัก 1.78 กิโลกรัมนะครับ วัสดุทำจากแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยครับ ก็เป็นหัวบอลนะครับตัวนี้เหมาะกับการถ่ายภาพทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน ข้อพิเศษมากๆของรุ่นนี้คือการที่มันมีแกนกลางเพิ่มเข้ามาทำให้สามารถถ่ายภาพได้อิสระยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะถ่ายภาพ top view หรือว่าถ่ายภาพมุมต่ำมากๆนะครับ สามารถถอดขามาทำเป็น monopod ได้ครับ ก็เอาไว้ถ่ายภาพที่ต้องการความคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬางานอีเวนต์งานแฟชั่นโชว์หรือว่างานที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ หรือจะไปถ่ายวิดีโอก็ได้เช่นกันครับ เพียงแค่หมุนขาฝั่งนี้ออกมาเนี่ยก็เอามาต่อกับแกนกลางก็ใช้ได้เลย การกางขาก็จะมีตัวล็อกแบบเขี้ยวเอาไว้ ซึ่งเราต้องกดคลายล็อกก่อนนะครับ เพื่อปรับระดับความกว้างของขา จุดเด่นอีกข้อคือเราสามารถใช้ขานี้เนี่ยถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับ เรายังสามารถ pan กล้องได้ 180 องศา ซึ่งการ pan กล้องเนี่ยถ้าเป็นขาตั้งกล้องรุ่นทั่วไปที่เป็นหัวบอลนี้นะฮะ บอกเลยว่าลื่นปรื๊ดครับ ออกตัวฟรีเลยครับ แต่รุ่นนี้มันจะมีความหนืดตึงมือครับทำให้เวลา pan จะ smooth มากๆเลย ในส่วนของตะขอด้านล่างเนี่ยคือเอาไว้แขวนพวกถุงทรายหรือใช้ถ่วงน้ำหนักขาตั้งกล้องให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันนิ่งและไม่ล้มนั่นเองนะครับในส่วนของการใช้งานจริงเนี่ยผมใช้กล้อง Sony A73 น้ำหนักประมาณเกือบ 1 กิโลนะครับ บวกกับเลนส์ Canon 70-200 นะครับ f 2.8 ตัวนี้เนี่ยประมาณ 1 กิโลนิดๆครับ ก็ตีประมาณเต็มที่ก็ไม่เกิน 2 โลครับ ที่สำคัญคือไม่ได้ใส่ collar ด้วยนะครับ ซึ่งตัว collar เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระจายน้ำหนักบนหัวบอลได้ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีตัว collar นะครับทำให้ตัวหัวบอลเนี่ยจะรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็เอาอยู่นะครับ พอผมขันแน่นๆแล้วเนี่ยก็แข็งแรงมากเลยครับ ไม่สั่นเลยนะฮะ มาดูความ smooth ในการ pan กล้องครับอันนี้คือใช้แค่นิ้วเดียวนะครับ ทีนี้จะมาพูดถึงจุดที่ผมชอบมากที่สุดของรุ่นนี้นะครับ ก็คือแกนกลางที่มันสามารถถ่ายภาพ top view ได้นั่นเองครับทำให้ไม่ติดขาตั้งกล้องนะครับ แต่เวลาดึงแกนกลางมาถ่ายภาพแนว top view พวกนี้เนี่ยก็ระวังขาตั้งกล้องล้มนะครับ เพราะว่ามันน้ำหนักมันเทไปข้างหน้าครับ จุดศูนย์ถ่วงมันเปลี่ยนก็อาจจะล้มได้นะครับ หาอะไรถ่วงไว้หน่อยเนาะ ในส่วนของมุมต่ำสุดก็เป็นการถ่ายภาพยอดหญ้าได้แบบไม่ต้องกังวลเลยฮะ จะถ่าย macro มันก็ยังได้ แล้วถ้าใครสนใจเจ้าขาตั้งกล้องตัวนี้เนี่ย ผมก็แปะลิงก์เอาไว้แล้ว ไปตามกันได้เลย